ฝันเห็นมดตัวใหญ่ยักษ์ ฝันเห็นมดตัวใหญ่ยักษ์ แปลว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ที่ฐานะร่ำรวย ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ที่ฐานะร่ำรวย คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ช่วงนี้มีคนจ้องจับผิดท่าน ช่วงนี้ดวงของท่านเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เข้ามา ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ การย้ายงาน มีเกณฑ์ย้ายงานกระทันหันหรือตกงานกระทันหัน มีเกณฑ์ตกงานกระทันหัน มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ ท่านจะมีความทุกข์ใจในเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้ว ควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ฝันเห็นมดยักษ์ สามแปดแปด สามแปดแปด ช่วงนี้มีคนจ้องจับผิดท่าน ให้ระวังท่านอาจจะมีปัญหากับคนราศีเมถุน ราศีกัน ราศีมีน หากท่านยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เนื้อคู่ที่ฐานะร่ำรวย ท่านควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรผีบ้านผีเรือน ช่วงนี้ท่านจะมีความสนใจในเรื่องผี ปีศาจ เรื่องเร้นลับ หรืออาจจะสนใจเกี่ยวกับการทำนาย ท่านมีความสนใจเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ เรื่องเร้นลับ การดูไพ่ทาโร่ มีความเสียใจ อาจจะตกงานกระทันหันหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้น แต่ถ้าท่านยังโสดอยู่เนี่ย ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนรักค่ะ ขอให้ท่านโชคดี